มาอีกหนึ่งพระเอกแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะพระเอกคนนี้เนี่ยก็เรียกเรตติ้งให้กับทางช่องวันได้มากโขเลยนั่นคือน้องฟิล์มธนภัทรนั่นเองค่ะหนุ่มคนนี้โด่งดังจากละครจำได้ไหมคุณผู้ชม
ค่ะ
ฟ้าเพียงดินล่าสุด on air อยู่ตอนนี้เลยนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทำงานหนักเลยทีเดียวถ่ายละครถึง2เรื่องด้วยกันเดี๋ยวเคลียร์คิวในส่วนของละครแล้วถ่ายทำเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะพักงานละครลงบ้างแต่น้องจะพักได้หรอแล้วพักจริงหรือเปล่าฟังจากปากน้องฟิล์มธนภัทรกันค่ะ
อ๋อคือช่วงที่ผ่านมามันเป็นช่วงที่ผมถ่ายละครสองเรื่องพร้อมกันแล้วมันเป็นสองบทที่หนักแล้วเรารู้สึกว่ามันหนักเกินไปสำหรับเราก็เลยรู้สึกว่าอยากเอางานละครแบบพัก ขอเบรกงานละครสักระยะหนึ่งแต่ว่างานรายการหรืออีเวนต์เนี้ยยังจ้างได้ยังรับอยู่ ปีหน้ายังตอบไม่ได้ครับ
ตอบตรงกลาง
โอเค ลืมปีหน้ายังไม่รู้ครับแต่ว่าก็มีให้ชมอย่างแน่นอน มีให้หายคิดถึงแน่นอนครับนอกจากละครแล้วก็ยังมีรายการภารกิจชีวิตนอกจอซีซั่น2ด้วยที่กำลังจะทำก็ช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างมีปัญหาสุขภาพบ่อยไม่สบายบ่อยจนช่วงโควิดยังไงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นโควิดเพราะว่าอ๋อเราแค่นอนน้อย
ระแวง
เราระแวงเราแค่นอนน้อยแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปคือพักหลังๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่อยากเบรกงานละครสักแป๊บนึงแต่ว่าแบบรายการหรืออีเวนต์หรือออกงานเนี่ยยังรับได้อยู่อยากมีเวลาไปเที่ยวไปแบบใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวได้แบบอยู่กับตัวเองบ้างเหมือน แบบ ใช้เวลาทบทวนตัวเองว่าแบบเฮ้ยที่ผ่านมาเราตกหล่นอะไรไปหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลค่ะคุณผู้ชมค่ะหลายคนเนี่ยทำงานหนักทำงานเยอะเนาะทวินหาในส่วนของเวลาในการพักผ่อนไปนอนบ้างหรือว่าไปในส่วนของเที่ยวหรือว่าไปในสถานที่ต่างๆกับคนที่เรารักหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
กับครอบครัวเราเนี่ยหลายๆคนก็ทวินหาแต่บางคนค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่า มีเวลาว่างเยอะไป
อืม
มันกลับกันไงบางคนอย่างน้องฟิล์มเนี่ยเขาทำงานเยอะเนาะเขาก็อยากหาเวลาให้กับครอบครัวบางคนมีเวลาอยู่กับครอบครัวเยอะมากจน
จริง ค่ะ
ไม่มีเวลาไปทำงานก็มี
ก็จริงถูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนุ่มฟิล์มก็ถ่ายละคร2เรื่องติดเนาะไม่ค่อยมีเวลาเลยเดี๋ยวพาครอบครัวเนี่ยหาเวลาว่างไปพักผ่อนดีกว่าพักผ่อนหย่อนใจให้สบายเหมือนเป็นการชาร์จแบตเนาะนะคะติดตามผลงานของฟิล์มธนภัทรด้วยนะคะ
ค่ะ